ยังไงจะถือยังไง
ก็วางไว้กันแหละ โอเค นี่คือเต่าสมาชิกใหม่อีกตัวหนึ่งซึ่งไอตัวนี้แนะนำไปแล้ว ส่วนตัวนี้เหรอ ยังไม่ได้นำซึ่งตัวโคตรใหญ่เลยเดี๋ยวนะเอาลงมาก่อน
ตัวเล็กจำไป
เฮ้ยล้มเวน
จุ๊บกันดีกว่า
และนี่คือวิไหนคนบอกว่าเต่าวิ่งไม่ไหว
เมื่อคนเต่าบอกว่า เมื่อคนบอกว่าเต่าวิ่งไม่ไหว
เนี่ยนะนะ
นี่อีกตัวนึงไปแล้วครับ
นะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ออกจากบ้านแล้ว จริงไหม
จริง เดี๋ยวซูมให้ ดูหน้ามัน
นี่แน่ใจเยอะ
ดูหน้ามัน น้องมาดูในมุมกล้องพี่ น่ะ มันซูมแบบ ซูมสัสๆอะ ซูมแบบโคตรซูมอะ
ส่วนตัวนี้แมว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  ดมตูดดีกว่า
โอเค มึงจะลงกระดูกกูครับอย่ากระขำ
หนีดีกว่า
จะเห็น
เมื่อคนบอกว่าเต่าวิ่งไม่ไหว
มันเราว่ามันลองบันนี้ดีกว่านะแล้วก็เอาโต๊ะสีชมพูลงไปด้วย
อุ้ยอุ้ย
ไปไปนะทุกคน เรากำลังเป็นทีมก่อสร้างอยู่แป๊บนึง
เฮ้ย
เสร็จปุ๊บ
อย่าหาเรื่องกระดอง
พูดยังไม่ทันไรเตกเลย ตายตายตายลูก ใครบอกว่าเต่าโอ้วิ่งไม่เร็ว
ส่วนตัวนี้ก็
เป็นไงล่ะมึง เป็นไง
อีกแล้ว
เป็นไงเข็ดยังเข็ดแล้วครับเข็ดเร็ว แล้วก็อย่าดิฟอีกด้วย ความยาวแค่2 นาทีแล้ว
เฮ้ย
บอกแล้วเนาะ
มันกัดกันจริงๆนั่นแหละ
เอาไปอยู่กับฉัน เดี๋ยวเราจะให้มันดูเป็นรอยคอแป๊บนึงนะ ตามมา ไอคนประกอบไอตัวประกอบ
เอ๊ะ รู้แล้ว
ตอนนี้ไม่ หรือวางปุ๊บ ดู รอมันแป๊บนึงนะครับทุกคน
รอแป๊บ
หยุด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  ไอตัวประกอบ
เดาตูเป่าไปดูเต่าไว้
ดูมันสิ อือหือ เลย
เดี๋ยวมา
ไปไหนกัน ไปไหนอีก ไปไหนเยอะแยะแท้ ซูมซะเลย ซูมไปหาซะเลย โอเคมาดูเต่าก่อนมาดูเต่าต่อนะทุกคนไอตัวประกอบเดี๋ยวมันก็มา ไอตัวประกอบเวนมึงลงมาเดี๋ยวนี้ อือหือ เต่าตัวใหญ่ตายไปแล้วมั้ง <laughs> โอเคพูเลย โอ้ดิสิกิบิดิโถย โอ้ยเนาะ โอเคเดี๋ยวเราจะตัดจบคลิปแล้วภายใน5 นาที โอ้ย โอ้ยเราขึ้นยากขึ้นเย็น แปะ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  เอาสองตัว มีตัวหนึ่งทับซ้อนอยู่ แมวเหมียวแมวลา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 ปึ้ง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  เหมียวแมวเหมียว แมวลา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  โอ้โหสองตัวสองตัวไม่ขยับไปไหนเลย นั่นนั่นนั่นไปไปไป และนี่คือสิ่งที่หาที่สุดสำหรับเต่า ไปเรื่อยๆ เบลอ เบลอ
แป๊บนะทุกคน
เออ ไอตัวนี้เมื่อไหร่จะทำ โคกนมไม่รู้นะแม่ หาไปหาแม่เธอเลยแม่บอกไม่อยากเข้ากล้องแต่ไม่ให้เข้ากล้อง
จบคลิปหรือยังจ๊ะ
เออความยาวคลิปมันยาวเกินไปละเลยทุกคนเขาตัดจบคลิปกันเลยนะมันชุลมุนแล้วมันเริ่มชุลมุนแล้ว
ทำไมถึงไม่รู้อ่ะ
ตัดไปด้วย ฉากโฟกัสที่หน้า
มันไปนอนตาก
เป้ง